ร่วมรายการทุกท่านนะครับ
ค่ะดีใจที่คุณตุกได้เจอหน้าพี่อ่ะอ่ะ
<laughs> ก็จริงๆจริงๆหุ้นตกเนี่ยทุกคนมองมองเห็นหน้าผมแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นยี่ห้อ
ค่ะ
ติดเอาไว้ ที่หน้า
แบบช่วยด้วยแบบช่วยได้ไงเข้าใจไหมเวลาเราแบบตกตกน้ำอะแล้วเกาะพี่กวีไงจะได้รอดไง ค่ะเชิญค่ะ
เอ่อแล้วนี่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราก็คุยกันอยู่แล้วนะว่าหุ้นขึ้นยาก
ค่ะ
ขึ้นยากมากนะครับ ที่เราค
อืมอืมุ
ยกันที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะมองว่าอ่ะเก็งกำไรนู่นนี่นั่นอะไรหลังเลือกตรงเลือกตั้งก็ผิดคาดหมดนะครับเอาพูดจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่ไม่ผิดคาดเลยเนี่ยตลาดหุ้นยังอยู่ในช่วงขาลง นะฮะอันเนี้ยเป็นไปตามที่เราที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วยิ่ง คือตอนนี้ต้องบอกนิดนึงก่อนเศรษฐกิจโลกก็เป็นเรื่องนึงนะครับแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้เองตลาดโลกเนี่ยก็ถูกขับเคลื่อนด้วยด้วยธีมของ เอ ไอ ล้วนๆเลยนะครับในขณะที่หุ้นกลุ่มอื่นๆเนี่ย ในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า Mega Seven นะฮะหุ้น Mega Seven ทุกคนคงรู้นะในอเมริกามีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทสลาตัว
เมกะเทรนด์ อืม
Megatrend ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Nvidia Microsoft Apple Amazon Google อะไรประมาณนั้นนะครับเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
Mega Seven ก็ขึ้นในกลุ่มนี้ด้วยด้วยด้วยความคาดหวังเรื่อง เรื่อง artificial intelligence ก็เข้าใจผมก็รู้แหละว่ามันต้องเปลี่ยนโลกนะครับในเรื่องของ เอ ไอ วันนี้ผมก็เลยดูนั่งดู วิดีโอของ Elon Musk ออกมาเมื่อเช้านี้เองนะครับก็ ก็สร้างหุ่นยนต์โอ้โหแบบ เหมือนมากแล้วก็เห็นกล้อง วี อาร์ ของ Apple นะครับถึงแม้วันนี้ยังแสนสองอยู่แต่ไม่ไม่ต้องตกใจครับเมื่อก่อนทีวีสี่สิบนิ้วก็แสนกว่าครับ <laughs> สุดท้ายมันก็มันก็ลงมาเหลือแค่วันนี้ทีวีสี่สิบกว่านิ้วเนี่ยมันลงมาเหลือต่ำกว่าหมื่นแล้วยังซื้อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันค่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันเปลี่ยนโลกนะมันเปลี่ยนโลกนะครับ เอ ไอ กล้อง robot นะครับทุกอย่างเปลี่ยนโลกหมด แล้วมันก็ดูเป็นเทรนด์ที่น่าจะเป็นกระแสการลงทุนหลักนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นได้หุ้นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับในขณะที่หุ้นกลุ่มอื่นไม่ขึ้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง อันหนึ่งว่า ไอ้การเปลี่ยนโลกตรงนี้มันไม่ได้มาแบบหน้ามือเป็นหลังมือมันต้องแบบ gradually change ก็คือค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่นักลงทุนเนี่ยโอ้โห มองไปไกลละนะครับในขณะที่ในระยะใกล้เองเศรษฐกิจอเมริกาเองยังคงมีความเสี่ยงนะครับสังเกตที่ดีว่า วันนี้มันมีบางอุตสาหกรรมคือมันมันเหมือนเหมือนบ้านเราก่อนหน้านี้นะครับเขาเรียกว่า K shape ใช่ไหมการ rebound แบบ K shape คือ คือมันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปหมดทุกอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมมันลงบางอุตสาหกรรมมันขึ้นอ่าแล้วก็สังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนครับว่ามันมีแค่เทคโนโลยีบางตัวด้วยนะไม่ใช่ทุกตัวบางตัวเท่านั้นที่ที่ดีขึ้นในขณะที่สตาร์ทอัพตายเรียบแล้วนะครับตอนนี้ ก่อนหน้านี้แบบกองทุนอาร์คดังมากตอนนี้กองทุนอาร์คก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องต่างประเทศที่เราต้องระวังแล้วก็ ด้วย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 ตัวเลข เศรษฐกิจของอเมริกาเองเนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาเองก็จะลงลำบากอัตราการว่างงานต่ำ เงินเฟ้อยุโรปยังสูงนะครับถึงแม้ว่าจะเริ่มปรับตัวลดลงมานะครับแต่ปรับลงมาจากเก้าเหลือแปดเหลือแปดเหลือเจ็ดเนี่ยโอ้โหมันยังเยอะอยู่นะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ต่ำก็ยังดึงให้ยุโรปยังต้องขึ้นดอกเบี้ยอยู่ด้วยสภาวะดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันก็ยากเนาะที่เศรษฐกิจโลกจะโตเช้านี้เห็น World Bank ออกมาพูดเหมือนกันนี่เนาะ ว่า ตัว เศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยอาจจะต่ำกว่าปีนี้อีก ครับปีนี้ว่าต่ำแล้วนะปีหน้าจะโตต่ำกว่านี้อีก
ค่ะ
ซึ่งก็เข้าใจสาเหตุแหละนะครับว่าเกิดอะไรบ้างแต่พอในประเทศไทยปุ๊บเนี่ยโอ้โหหุ้นจะขึ้นก็ขึ้นยากนะเพราะกว่าจะรู้ผลอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยโอ้มันเยอะเหลือเกินแล้วมัน มันยิ่งกว่าขึ้นบันได ร้อยขั้นเนี่ยยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์เจ็ดชั้นด้วยนะ <laughs> ในการที่จะเป็นเป็นตั้งรัฐบาลหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่า อีเวนต์แม้กระทั่งวันที่เดือนกลางเดือนสิงหาที่ทุกคนคิดว่าจะต้องมีการเลือกตั้งนายกเนี่ยเอาเอาก่อนสิงหากันเลยก็ได้นะครับเอาปลายกรกฎาก่อนเอาให้รู้ก่อนว่าเอ๊ะ ประธานสภาจะเป็นใครนี่ยังไม่รู้เลยนะครับอย่าว่าถึงว่าแล้วนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครจะฟอร์มรัฐมนตรีชุดนี้ได้ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนขั้วแล้วเปลี่ยนขั้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอาถ้าไม่เปลี่ยนขั้วเอาขั้วเดิมขึ้นมาเป็นรัฐบาลเอาแล้วนโยบาย welfare state ก็คือรัฐสวัสดิการไอ้รัฐสวัสดิการก็ต้องใช้ตังค์พอใช้ตังค์ปุ๊บเนี่ยรัฐมนตรีคลัง
หมดแล้ว
ที่เขาเป็นแคนดิเดตอยู่ก็นึกกันถึงแต่เรื่องของการเก็บภาษีซึ่งเข้าใจเข้าใจเลย
ค่ะ ลุงบนไรลุงอ่ะแต่เลย
คือฐานภาษีของประเทศไทยถือว่าต่ำอันนี้ยอมรับแต่แต่แต่ฐานภาษีนะไม่ใช่ภาษีก็คือคนที่อยู่ในคือนั่งดูตัวเลขเราก็งง
ค่ะ ค่ะ คนที่มีใช้ภาษีจ่ายภาษีอ่าอ่าอ่า
ใช่เอางี้กันทุกคนมีในประเทศไทยมีรายได้หมดอ่า
ใช่แต่ผู้ที่เสียภาษีมีสิทธิ์
อ่าถ้าไม่มีรายได้คุณก็ไปแจ้ง ใน คือในต่างประเทศเนี่ยคุณมีรายได้หรือไม่มีรายได้คุณก็ต้องแจ้งภาษี
อ่าต้องแจ้งสิทธิ์
ทุกคนทุกคนนะครับหมายถึงว่าประเทศไทยเรามีหกสิบห้าล้านคนหกสิบห้าล้านคนเนี่ยแม้ว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหนคุณจะเกษียณแล้วหรือไม่เกษียณ
ใช่ใช่ใช่ ชาวนาชาวไร่อะไรก็ต้องแจ้ง
ชาวนาชาวไร่ทุกคนต้องอยู่ในระบบภาษีทั้งหมดคุณไม่มี
ค่ะ
รัฐจะได้รู้ว่าคุณไม่มีเขาก็จะได้ offer welfare
เออเออใช่ใช่ใช่ ค่ะให้จะรู้ว่าเก็บภาษีคนได้น้อย
สวัสดิการให้กับคุณ อ่า
อืม
เราก็จะบอกอ่ะเก็บภาษีคุณได้น้อย
คนหกสิบล้านจ่ายแค่สี่ล้านคนอืม
เราจะได้รู้ว่าจะต้องไปช่วยคนกลุ่มไหนซึ่งคุณต้องรายงานภาษีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถามว่ารู้ไหมก็ไปโคกับแบงก์ก็รู้แล้วล่ะว่าใครมีรายได้มากน้อยแค่ไหนเพียงแต่ว่าแบงก์ก็ไปติดกฎหมายเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอ่ะมันก็ไม่ได้ไงนี่เนี่ยคือถึงที่มาว่ารัฐเองก็ต้องเก็บเองแต่คราวนี้ในการจะเก็บรัฐเองเนี่ย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
คุณก็ต้องรู้ว่ารัฐบาลเองก็ต้องแบบให้ทุกคนรายงานไงคุณอย่างในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าคือคำขวัญของคนอเมริกันก็คือว่าสองสิ่งที่คุณไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตของคุณก็คือความตายและภาษี
ค่ะ <chuckles>
ซึ่งมันใช้ไม่ได้กับประเทศไทยถูกปะเพราะว่า
ใช่
ตอนนี้คนคนคนประชากรไทยเรา
ประเทศไทยมีแต่คนใช้สิทธิ์มีแต่ใช้สิทธิ์แต่
ใช่มีแต่คนใช้สิทธิ์แต่ไม่ยอมเสียภาษี
แต่หน้าที่ไม่มีกันละ <chuckles>
เอางี้หกสิบห้าล้านคนเนี่ยเอาหกสิบห้าล้านคน
สิทธิ์กันหกสิบล้านเนี่ย
เอ่อมีคนทำงานสี่สิบล้านคนอ่ะเราเลสเซซะว่าสี่สิบล้านคนต้องเสียภาษีอะไรกันนะสี่สิบล้านคนเนี่ยทำงานอยู่แต่เราเก็บฐานภาษีได้สิบเอ็ดล้านคน
อ่ะ เขาอ้างว่าเสียแวตไงซื้อของก็จ่ายแวตแล้วไง
เอ้า ไม่ใช่คุณมีรายได้บาทเดียวคุณก็ต้องเสียภาษีแต่ก็จะมีรายได้ขั้นต่ำแหละสองแสนบาทเริ่มต้นไม่ต้องเสียภาษีคุณต้องอยู่ในระบบนั้นต้องมีเอาวันนี้เอาเอาง่ายๆม่อนลงไปข้างล่างแล้วเห็นแม่ค้าแผงลอยขายอยู่เนี่ยเขาเสียภาษีไหม
ค่ะ ต่อปีอ่าต่อปี ค่ะ เออเนาะ
เขาไม่เสีย
อาจจะไม่เสียเนาะ
เขาไม่เสีย
เออแล้วก็บางทีเขาขายได้แบบวันละห้าหกพันอะไรเงี้ยเนาะเออ
ใช่เขาไม่เสีย บางคนเนี่ยเอาแม่ค้าออนไลน์
รัฐบาลต้องไปซับซิไดซ์เขาต่ออะไรเงี้ยอืมอืม
เอาแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเสียไหม
อืมถ้าคนเข้าระบบถ้าเป็นบริษัทต้องเสียอืม
ไม่เสียแต่พอมาตรการช่วยเหลือ อ่าใช่แต่ว่าแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่เป็นบริษัทเอางี้แล้วกันส่วนใหญ่ไม่เป็นบริษัทก็ไม่รายงานด้วยนะเพราะว่ารายได้เนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบได้ถ้าเขาไม่รายงาน
อ๋อค่ะค่ะ เอาสรรพากรก็ใช้อัลกอริทึมไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอัลกอริทึมคือ
ของ
ปัญหาของอัลกอริทึมก็คือ
สรรพากรไทย
มันมันจะเข้ามาเยอะมากจนคุณคุณคัดไม่ถูกอะว่าใครเป็นใคร
อ่า
คุณจะขึ้นมาว่ามีคนเอาเงินเข้าฝากในธนาคารเนี่ยอายุหกสิบล้านคนมีคนฝากหกสิบล้านคนคุณจะคัดยังไงล่ะว่าไอ้นี่คือรายได้ไอ้นี่คืออะไรอะไรอันนี้ก็บอกว่าเอ้าฉันพ่อแม่ให้มาก็ได้นี่ถูกปะแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือปัญหาที่มันไม่สามารถที่จะแก้ได้คราวนี้ก็พอแก้ไม่ได้ตรงนี้ให้ทุกคนเสียภาษีเพิ่มขึ้นขยายฐานภาษีผมบอกได้เลยว่าคนที่เลือกคุณเข้ามาเขาด่าแม่แน่
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาด่าคุณแน่เขาด่าเละด้วยบอกอะไรวะกูเลือกมึงมากูให้มึงช่วยไม่ใช่ให้กูแบบไปต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นมึงจะบ้าเปล่าอะไรเงี้ย
สวย <laughs> ตอนที่ก็นึกลอง
แต่ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเก็บภาษีกับคนที่เสียอยู่แล้วไง
เออเออใช่ค่ะ
เพราะว่าเขามีระบบอยู่เขาก็กลายเป็นว่าอ้าวคิดกันไปเรื่อยนะ corporate tax ภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลธรรมดาภาษีคนรวยภาษีที่ดินภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ คือก็คิดกับคนที่เสียอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ไปคุยกันถึงภาษีแวต
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งได้เงินเร็วที่สุดเพิ่มปุ๊บได้เงินปั๊บ
อืม ได้เลยทั้งประเทศจ่ายเท่ากัน
อ่านี่นี่บอกว่า อ่ะ เราเริ่มกันกระบวนการก่อนหนึ่งในรัฐบาลเปล่าก็ไม่รู้ ในรัฐบาลมาแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนขั้วก็เหนื่อย
ค่ะ
เรื่องนึง
ผสมอยู่แล้วผสมมองผสมแล้วอืม
ถ้าไม่เปลี่ยน อ่าถ้าไม่เปลี่ยนขั้วก็อีกเรื่องนึง
ตอนนี้ ค่ะ
<laughs> มันก็เลยทำให้ว่าโหกว่าจะสิงหากันยาแล้วนี่ไม่นับพูดถึงโผทหารอีกนะ
<laughs> ค่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงโผทหารอีกนะว่าจะอะไรอีกนะ
ค่ะ อ๋อที่พูดมานี่เพราะแบบนี้เลยต่างชาติเลยขายทิ้งใช่ไหมเนี่ย
มันคือเขาจะให้เขาซื้อแม้กระทั่งอีเวนต์เอางี้แล้วกันเราอยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยคุณยัง convince ให้คนไทยซื้อไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
อ่าแล้วแล้วก็พูดออกมาอีกว่าไม่มี แอล จี เอฟ อีกเอ้ามันก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะคือ
โอ้ อ่าที่
คือพูดง่ายๆคืออะไรมันก็ไม่มีมาช่วยอ่ะคราวนี้ก็คือจะจ่ายอย่างเดียวอ่ะซึ่งก็เข้าใจว่าคุณพูดนโยบายนั้นนโยบายนี้มันก็ต้องมีคนเลือกแหละนะครับแล้วก็ทุกคนก็ไม่ว่าพรรคไหนก็พูดแหละใครพูดมากใครพูดน้อยแค่นั้นเองใครพูดแล้วมีคนเชื่อใครพูดแล้วไม่มีคนเชื่อ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ตลาดกังวลก็คือว่าเราสมมติถ้ามันจะต้องเป็นรัฐสวัสดิการจริงๆหรือว่านโยบายอันนี้หนักกว่านโยบายประชานิยมอีกนะครับแล้วนโยบายรัฐสวัสดิการถามว่าดีไหม
อ่า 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 ก็ลองเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประเทศไปเลยน่ะก็ลองดูอืม
ดีดีดีไหมรัฐสวัสดิการดีนะเพราะว่าประเทศที่ใช้กันเนี่ยก็ดีๆก็หลายประเทศเจ๊งก็หลายประเทศนะครับเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวอังกฤษเจ๊งอเมริกาเลิกใช้
อืม ค่ะ
แต่ที่ดีคือสแกนดิเนเวียนแต่คุณรู้ไหมว่าสแกนดิเนเวียนเฉลี่ยประชาชนเนี่ยเสียภาษีเท่าไหร่คุณรู้ไหม
อ่า สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ขั้นบันไดขั้นบันไดแล้ว
อืม อ่าฮะ ได้ร้อยหนึ่ง
ใครใครมีรายได้มากขึ้นคุณเสีย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่งโคตรโหด
ค่ะ แต่เขาได้สวัสดิการกลับมาคุ้มอ่ะคนจ่ายภาษีเยอะเขาได้คุ้มไง
โอ้ถูก ถูกแต่แต่ว่าปัญหาของบ้านเราคืออะไรคุณเก็บภาษีเสร็จแล้วคุณต้องกำจัดคอร์รัปชันด้วยนะไม่ใช่เอาเงินภาษีของเราไปใช้จ่ายอะไรแต่ปัญหาวันนี้เราเสียภาษีภาษีเราก็ฐานภาษีเราก็น้อยวันนี้เราเสียภาษีกันไม่ถึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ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 รายได้ของคนไทยไม่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะที่เขาเสีย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คุณลองนึกถึงภาพสิ คือมันไม่มีทางพอนะนั่นคือที่มาว่าทำไมตลาดหุ้นไม่ได้ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลชุดไหนนะ
ค่ะ อืม
<laughs> ผมแค่แค่บอกว่า แค่คิดปัญหาแค่ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่นิ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมันไม่นิ่งมันก็เลยทำให้
อ่ะ ได้
นักลงทุนเนี่ยถ้าเขามีเงินเนี่ยยิ่งคนไทยนะเอาพูดจริงๆเดี๋ยวนี้มันลงทุนหุ้นต่างประเทศได้แล้วเป็นผมผมไปลงทุนหุ้นจีนไม่ดีกว่าหรอ
ค่ะก็เก็บไว้ก่อน ดอก ดอกเบี้ยคุ้มด้วยลงต่างประเทศอะฝากเงินต่างประเทศ
คือคืออีเวนต์ต่อให้มันมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจมีปัญหาเรื่องของอะไรแต่แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเออปัญหาเรื่องการเมืองเขาอาจจะนิ่งกว่าเราก็ได้นะถึงแม้จะโดนแทรกส่งแทรกแซงหรือถ้าไม่คิดอะไรมากไปลงทุนหุ้นโลกก็ได้นะ
ค่ะ อ่ะ
แต่ก็แต่ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างตอนนี้มีความเสี่ยงหมดนะครับมันก็เลยกลายว่าอาศัยจังหวะในการลงมาและซื้อแล้วกันนะครับอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้
ข้อดีของตลาดหุ้นไทยก็คือมันมันมีผลกระทบแหละในเรื่องทุกเรื่องที่ผมพูดแต่ มันก็ไม่ได้แพงมาก นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
downside ของตลาดหุ้นไทยมีแต่ไม่ได้เยอะนะครับจริงๆเราคุยกันพันสี่มาตั้งตั้งปีนึงแล้วนะครับเพิ่งจะมาโด่งดังก็เอาปีนี้แหละคุยตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าผมก็ว่าจริงๆจุดนั้นก็เป็นจุดที่เต็มๆแล้วล่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยมันก็ไม่ควรจะหลุด
ค่ะ
จากตรงนั้นลงไปแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
timing ช่วงนี้แหละก็เป็นช่วงที่เราก็คงซื้อหุ้นสะสมได้ซึ่งวันนี้หุ้นดีๆหลายตัว มันมันมัน across the across the board นะครับลงทุกตัวนะครับเพราะว่าถ้าคุยคุยเรื่องคุยเรื่องภาษีเนี่ยมันโดนหมดนะครับดังนั้นก็ก็เป็นจังหวะละกันที่จะเลือกหุ้นดีๆเข้าพอร์ตในช่วงจังหวะแบบนี้นะครับแต่ว่าก็เน้นว่าทยอยแล้วกันอย่าเพิ่งรีบนะครับ
จบ
อืม
หลวงพี่
แต่จะหาหุ้นเก็งกำไรมันยากมากนะไม่พูดจริง
หลวงพี่ก็มี หลวงพี่เทศอยู่เนี่ยได้ค่ะ
ผมผมเป็นคนที่ถ้ามอนถามว่าจะซื้อหุ้นอะไรเก็งกำไรดีแม่งนึกไม่ออกจริงๆนะงั้นก็ซื้อ
ไม่ต้องเกรงแล้วตอนนี้จะถามว่าจะลงทุนค่ะ
ซื้อหุ้นอย่างเงี้ยเอางี้ไม่ได้ถ้าผมไปแนะนำผมก็บอกเอางี้ก็ไปซื้อหุ้นต่างประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ได้หมดได้หมดบอกมา
ใช่ไหมไปซื้อหุ้นดัชนีดัชนีหุ้นแม่งญี่ปุ่นเองยังขึ้นวันนี้ญี่ปุ่นขึ้นเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าญี่ปุ่นดีขึ้นนะเป็นเพราะว่าไม่รู้จะซื้อหุ้นประเทศอะไรดีซื้อญี่ปุ่นแล้วกัน
<laughs> โอ้ ค่ะ เงินเขาเยอะ <laughs> เอาปู่ก็ไปซื้อล่วงหน้าญี่ปุ่นสองปีแล้ว
ปู่เนี่ยเขาฉลาดตรงนี้ว่าเห็นบริษัทไหน
อืม
cash flow เยอะๆเนี่ยเขาก็เข้าไปซื้อ
ค่ะ อืม นั่นแหละ
อ่า
ประเทศไทยมีไหม cash flow เยอะๆอ่ะสู้ตายได้
มีก็ มีนั่นคือที่มาว่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาซื้อ Occidental นะครับ
อืม
เราไปซื้อ Occidental กับปู่บัฟเฟตดีกว่าอันนั้นกระแสเงินสดเยอะเราไม่ต้องซื้อ พี ที ที จี ซี ใช่ป่ะเราไปซื้อ Occidental ได้ พี อี ถูกกว่า พี อี ไม่ได้แพง Dividend Yield ก็
Occidental ซื้อที่ตลาดไหนอ่ะ
ตลาดอเมริกา
ที่ที่อเมริกาเลยครับ
ใช่ทุกแพลตฟอร์มมีหมดอะที่คนวันวันนี้มีใครออกรายการบ้างอะหลายๆโบก็มีหมด
ค่ะ
มีบล.พายก็มีแต่ว่า
ค่ะ
คุณไปซื้อพวกนั้นดีกว่าไม่ต้องมาซื้อ
ค่ะ
เมืองไทยหรอกผมก็ผมก็รู้นะว่า
ถ้าซื้อเมืองไทยซื้อถือไว้สักสามปีได้ไหม เผื่อได้กำไรสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
รอลงรอลงก่อนรอลงก่อนผมผมว่า
ตอนนี้ไม่ลงอีกเหรอคะตัวใหญ่
ผม บอกบอกตามตรงนะว่าเอ่อ เอ่อสิ่งที่สิ่งที่เราไม่เราเราเราเห็นเนี่ยอย่างที่ผมพูดอะ หนึ่งคือเราไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดไหนก่อนสองรัฐบาลชุด
ๆอ่าค่ะ
ไหนแล้วจะมีนโยบายอย่างไรทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันวุ่นวายหมดนะเอาวุ่นไม่ผมยังมองข้างหน้าเนี่ยผมยังมองไม่ออกเลยว่าเออจะเรียบร้อยยังไง
อ๋อสิงหาค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ฝั่งหนึ่งมาก็มีปัญหาอย่างหนึ่งฝั่งหนึ่งมาก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็
อ่ะ
ก็เป็นจังหวะละกันเพราะว่าเรามีปัญหาแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดมาก่อนแล้วก็เผานู่นเผานี่กันไปเยอะละยี่สิบปีเราน่าจะชินกันแล้วล่ะจะมีอีกสักครั้งหนึ่งในอีกยี่สิบสองปีก็
ค่ะ อืม
มันก็เป็นเรื่องเดิมๆแหละครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็นิ่ง ก็มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์แหละตีกันให้ตายสุดท้ายก็เลิก เพราะว่าต่างคนก็ต่างตายกันไปทั้งหมดนะครับ มันเป็นอะไรนะสงครามว่าใหญ่แค่ไหนสุดท้ายก็จบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสงครามสามก๊ก สงครามอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายตีกันจนตายแล้วก็จบ <laughs> เพราะมันตีไม่ได้แล้วมึงคือมึงไม่มีแรงจะตีกันแล้วอะจนเลิกตีกันเองอะแล้วคนที่ซวยคือประชาชนนั้นเราก็เอาความซวยนั้นเป็น
ค่ะ อ่ะ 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 จ้ะ
opportunity แล้วกันนะครับว่าถ้ามันลงมาก็เป็นโอกาส
พี่กวี พูดติดไมค์นิดนึงค่ะพอดีนักทุนบอกเบาเสียงพี่เบา
นั่นแหละครับก็
โอเค
ไม่พอพูดเรื่องการเมืองก็ไม่อยากจะพูดเสียงดังมาก
อูอีอุยเดี๋ยววันหลังนัดกันที่เซฟเฮาส์ดีกว่าอ่ะแล้วตกลงพี่กวีจะ จะมีหุ้นลงทุนไหมขอลงทุนเมื่อรอบที่แล้วมิ้นไง
อ่ะอ่ะ จริงๆ จริงๆจริงๆหุ้นที่
รอบที่แล้วมิ้น
ใช่คือมิ้นท์นี่ก็ยังเป็นหุ้นที่เราก็ยังมองว่าเนี่ยสังเกตว่ามิ้นท์ไม่ค่อยลงไม่ลงเลยด้วยซ้ำไม่ลงเลยด้วยซ้ำนะครับ
อ่า อ่า เพราะก็หากินต่างประเทศ
ใช่เพราะหากินต่างประเทศไงไม่ต้องมานั่งวุ่นวายอยู่กับประเทศไทยเออไม่ต้องมานั่งแบบ ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างประเทศไทยตอนนี้มีหุ้นอะไรบ้างที่ทำธุรกิจต่างประเทศเยอะที่สุดอ่ะแน่นอนมิ้นท์
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งโรงแรมแม่งมาจากยุโรปซึ่งแน่นอนยุโรปมีปัญหาแต่ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายอยู่กับปัญหาการเมืองบ้านเราอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่า
ที ยู นะวันนี้ลงมาเยอะนะ ที ยู เนี่ยกังวลเรื่องเศรษฐคือ
อ๋อเหรอ
คือตอนนี้ต้องบอกนิดนึงโรงแรมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับยุโรปเกี่ยวข้องกับอเมริกาได้รับผลกระทบหมด หุ้นพวกนี้เนี่ยเผอิญเราไม่มี เอ ไอ ในประเทศไทยแต่เรามีหุ้นที่ไปลงทุนในต่างประเทศอยู่ซึ่งรายได้หลักๆเนี่ยมาจากอเมริกามาจากยุโรปนะครับมิ้นท์
อืม
ที ยู เนี่ยแต่คำถามก็คือว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจอเมริกาไหมได้แน่นอนโดนชัวร์ๆนะครับแต่ว่าพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนโยบายในประเทศก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าตัวไมเนอร์เนี่ยก็ยังเป็น
อืม
หุ้นที่ดีอยู่นะครับนอกนั้นทุกบริษัทได้รับผลกระทบจากเรื่องของมาตรการภาษี
ค่ะ
มันทั้งหมดแล้วก็แล้วก็มาตรการเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมิ้นท์นี่ไม่มีเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นู่นหมดนะครับเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก็ก็ถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้วแหละใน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 กระบวนการนี้หรือถ้าจะมองไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก
ค่ะอ่ะ
ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น เนี่ยอาจจะได้ลดภาษีเรื่องเรื่องภาษีอย่างเดียวนะครับแต่ว่า ซี พี เอ็น ข้อดีก็คือ
ค่าแรง
เขาเขาโยน cost ให้กับผู้เช่าได้ค่อนข้างดีนะอันนี้ก็อาจจะจุดหนึ่งที่ที่ ซี พี เอ็น ได้ประโยชน์หรือไม่ก็ เอ โอ ที เพราะยังไงเนี่ยให้ตายยังไง เอ โอ ที ก็ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่นะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่หรือถ้าเอาแบบ safe ๆหน่อยมันก็จะเป็นพวก บี ดี เอ็ม เอส บี ซี เอช บี ซี เอช นี่น่าสนใจตรงที่ว่าเออถ้าเองจะเรื่องของประกันสังคมมากขึ้นเนี่ยเพิ่มประกันสังคมเพิ่ม
อืม
welfare บี ซี เอช เป็นโรงพยาบาลที่ประกันสังคมเยอะมากรายได้หลักๆมาจากเรื่องของประกันสังคมมันก็อาจจะเป็นตัวที่เราอาจจะพอพูดได้ว่าอ่ะอาจจะได้ประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐก็ได้นะในแง่ของการเพิ่มประกันสังคมให้มากขึ้น
มากค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ที่เหมาะกับการเก็งกำไรนอกนั้นนึกไม่ออกแล้วล่ะนะฮะค้าปลีกก็โดนถูกไหมค่าแรงขั้นต่ำรับเหมาก็โดนอสังหาริมทรัพย์ก็โดนพลังงานเองก็โดนค่าไฟนะครับน้ำมันในโลกก็เจอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวกลุ่มโรงกลั่นก็ไปกลุ่มปิโตรเคมีก็ไม่ขึ้นนึกอะไรไม่ออกจริงๆมันมันหาหุ้นที่ให้ลงทุนยากงั้นบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้นึกอะไรไม่ออกมันจะขึ้นยังไงธนาคารเองก็อาจจะเป็นธนาคารก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งนะแต่ต้องบอกว่าธนาคารก็อยู่ที่เศรษฐกิจอีกถ้าคุณเอามาให้เศรษฐกิจมันแย่ธนาคารมันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะพี่กวีแหมพี่กวีพูดแบบเหมือนแบบเออโยมฟังนะโยมแต่ต่อจากนี้ไปเป็นยังไงเออโยมก็ต้องนั่งสมาธิอะไรก็ว่ากัน
เหนื่อย อืม
<laughs> ได้ครับ
อ่ะ ก็
อ่ะ
เล่น short แล้วกัน
อ่ะได้วายอ่ะช็อตช็อตช็อตอ่ะไม่เป็นไรนักทุนอ่ะ
<laughs>
short เชิร์ตก็ตามกันไป
อืม
ขอบคุณมากค่ะพี่กวีกับแนวทางไอเดียคิดเพราะว่าเรื่องทุกเรื่องมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อเนื่องแล้วก็มีผลกับกระเป๋าตังค์เราด้วยนะฮะอ่ะ
ครับผมยินดีครับครับผม อืม
ที่ว่าพูดพี่กวีพูดหลายอย่างแต่มีผลจริงๆนักทุนอ่ะกับข้อมูลตรงนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก็เป็นสิ่งที่เราก็น่าติดตามนะนักทุนกับข้อมูลที่ทางพี่กวีได้อธิบายหลากหลายเรื่องแต่ก็จบลงด้วยความตรงนี้ใครที่เข้าใจและมองทางถูกก็จะเข้าใจในสิ่งที่พี่กวีบอกนั่นเองว่าในตอนนี้เองนักทุนทุกคนนะเตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการรอคอยเดือนสิงหาคมที่บอกใครจะเป็นนายกเบอร์หนึ่งใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันไปแต่เป็นพูดนอกรอบนะแต่